จากหน้าเหมืองที่ทำการระเบิดหินฟันม้า หินจะถูกตักใส่รถบรรทุกเพื่อเข้าสู่โรงโม่หิน เข้าเครื่องบดจากหินก้อนใหญ่ๆ ให้กลายเป็นก้อนหินขนาดเล็กลง หลังจากนั้นจะเข้าสู่เครื่องโม่หินอีกครั้ง เพื่อลดขนาดให้เล็กลงอีก จนกลายเป็นหินฟันม้าที่มีขนาดไม่เกิน 5 มิลลิเมตร ก่อนถูกลำเลียงขึ้นสายพานและปล่อยลงมาไว้ที่กองพักแร่
นี่คือหินฟันม้าที่ถูกย่อยขนาดแล้วขายได้ในอุตสาหกรรมเซรามิกค่ะ
ตัวหินฟันม้าก็ถือว่าเป็น วัตถุดิบสำคัญในวงการเซรามิก
เวลาผสมกับวัตถุดิบตัวอื่นแล้วเนี่ย แล้วก็ขึ้นรูปเสร็จเข้าเตาเผา ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่เริ่มหลอมตัวก่อน พอหลอมตัวก่อนก็เหมือนกับเป็นตัว binder ไปยึดวัตถุดิบตัวอื่น กับอีกอันนึงมันทำให้เกิดความมันวาว
ที่นี่เราผลิตเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารนะครับที่เป็นประเภทเซรามิกบริษัทเราเนี่ยส่งออกประมาณ
ค่ะ อืม
80% ไปต่างประเทศประมาณ
อืม
50 กว่าประเทศทั่วโลก
อืม
นะครับ
ปริมาณการผลิตมากน้อยสักแค่ไหน
ที่นี่ต่อปีก็ประมาณ 30 ล้านชิ้นต่อปี
ทุกวันนี้ประเทศไทยไม่เพียงแต่มีศักยภาพในการผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่พัฒนาจากถ้วยชามหม้อไหหรือข้าวของเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร ซึ่งสามารถผลิตได้มากกว่า 315 ล้านชิ้นต่อปีเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีศักยภาพในการผลิตผลิตภัณฑ์อื่นๆป้อนสู่ตลาดโลก เครื่องปั้นดินเผาไทยสามารถแบ่งได้เป็น 4 กลุ่มใหญ่ๆค่ะ กลุ่มที่ 1 Earthenware มีลักษณะดูดซึมน้ำมาก แตกหักง่าย เนื้อภาชนะมีสีน้ำตาลแดง เช่น ผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาพื้นบ้าน กลุ่มที่ 2 stoneware เนื้อดินมีสีขาวออกเทาๆ เช่นเครื่องสังคโลก ถ้วยจานชามพื้นบ้าน กลุ่มที่ 3 porcelain เนื้อผลิตภัณฑ์สีขาวแข็งแกร่งและหนา นิยมทำเป็นผลิตภัณฑ์บนโต๊ะอาหาร กลุ่มที่ 4 bone china ใช้ผลิตถ้วยจานชามที่ต้องการความขาวมากเป็นพิเศษ เนื้อภาชนะบางเบาและมีความโปร่งแสง ผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่างจากเครื่องปั้นดินเผาแบบไทยๆดั้งเดิมมาเนี่ยค่ะ มี ขั้นตอนวิธีการในการผลิตเหมือนหรือต่างกัน
ก็คล้ายกันนะครับ แต่ ที่เราพิเศษหน่อยอาจจะเพราะว่าขึ้นจากเราก็ส่วนผสมนะฮะที่แตกต่าง
ค่ะ ตอนนี้พวกวัตถุดิบเหล่านั้นนี่จะอยู่ที่ไหนคะ
ก็ต้องเริ่มจากทางโกดัง วัตถุดิบ
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ที่โรงงานเข้ามา
ใช่ค่ะ
มีกองวัตถุดิบอยู่ในช่องเก็บดินหลายช่อง มีดินหลายแบบเลยนะคะ ไม่รู้ว่าดินที่เราไปตามกันมา5เหมืองนั้นจะอยู่ตรงไหนบ้างค่ะ
ทรายแก้วจากระยองค่ะ ดินขาวจากระนองค่ะ เฟลสปาหรือหินฟันม้าค่ะ ดินดำหรือว่า ball clay ค่ะ
หลักคือดินขาวนะคะ
ค่ะดินขาว
แล้วก็ดินดำ
ค่ะ
แล้วก็มีทรายแล้วหินฟันม้านี่คือตัวหลักๆใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะตัวหลักแล้วอื่นๆล่ะคะ
ที่สุดยอดของ Product เราก็คือ bone ash หรือเถ้ากระดูกวัวนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยในเมืองไทยยังผลิตไม่ได้เราก็ต้องนำเข้าจากอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ ถ้าชื่อเรียกเป็นภาษาไทยว่าเถ้ากระดูกวัวแล้วจริงๆแล้วมันมาจากกระดูกวัวจริงหรือเปล่า
ค่ะ จริงค่ะ
มาจากกระดูกวัวจริง
จริงๆค่ะ
ทำไมเราถึงใช้เถ้ากระดูกวัวลงไปในผลิตภัณฑ์ล่ะคะ
เถ้ากระดูกเนี่ยทำให้เกิดความขาวแล้วก็ความโปร่งใส
เถ้ากระดูกวัวที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษนะคะลักษณะจะคล้ายๆดินขาวเลยค่ะสีขาวนวลๆนะคะแล้วก็เนื้อละเอียดพอบีบออกมานะคะจะเป็นผงร่วนๆเหมือนกับแป้ง
พอได้เป็นวัตถุดิบแล้วจะต้องทำอะไรต่อคะ
เราก็ต้องมาชั่งแล้วก็ผสมเพื่อเข้าสู่กระบวนการเตรียมน้ำดินค่ะ
ในการผลิตผลิตภัณฑ์บนโต๊ะอาหารของที่นี่จะมีการใช้วัตถุดิบทั้ง4ชนิดและมีการนำเข้าวัตถุดิบมาจากต่างประเทศเพื่อใช้ทำผลิตภัณฑ์บนไชน่าโดยเฉพาะค่ะ เมื่อได้วัตถุดิบครบแล้วก็จะถูกนำเข้าเครื่องโม่ผสมวัตถุดิบให้เข้ากันจนกลายเป็นน้ำดินจากน้ำดินก็จะถูกเข้าเครื่องรีดน้ำดินให้กลายเป็นดินแผ่นดินแผ่นก็จะถูกแปรรูปให้กลายเป็นดินท่อนน้ำดินและดินผงค่ะ จากนั้นดินแต่ละแบบก็จะถูกนำมาขึ้นรูปด้วยวิธีการที่แตกต่างกัน มีเครื่องขึ้นรูปด้วยดินท่อนสามารถขึ้นรูปทรงภาชนะได้ทุกแบบ เครื่องหล่อน้ำดินด้วยแรงอัดจะขึ้นรูปทรงภาชนะที่มีรอยโค้งรอยหยักมาก เครื่องหล่อกลวงมักจะขึ้นรูปภาชนะรูปทรงกลวงเช่นกาน้ำ และเครื่องอัดผงดินที่จะขึ้นรูปเป็นจานทรงแบนๆได้ค่ะ เมื่อขึ้นรูปจนได้ภาชนะแล้วเนื้อภาชนะที่ได้จะยังไม่มีความแข็งแรงจึงต้องนำไปผ่านเตาเผาดิบเผาเพื่อให้เนื้อภาชนะมีความแข็งแกร่ง กระบวนการผลิตเครื่องปั้นดินเผาในระบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อะค่ะจะเหมือนหรือจะต่างกับอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาที่คนไทยทำกันมาแต่โบราณ
ถ้ากระบวนการหลักๆนะคะเราเหมือนกันหมดค่ะก็คือต้องเอาดินมาทำเป็นขึ้นรูปมาผ่านการเผาผ่านการเคลือบเพื่อจะได้เป็นภาชนะออกมานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าในวิธีการรายละเอียดเนี่ยของเราจะต้องใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยี
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราต้องผลิตในปริมาณมากถึงประมาณวันละ100,000 ชิ้นแล้วเราต้องใช้เครื่องจักรมากมายแล้วก็เพื่อให้ได้คุณภาพที่สม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
นอกจากจะมีเตาอุโมงค์ที่เลียนแบบเตาถ่านเตาฟืนแบบโบราณแล้วนะคะ ก็ยังมีเตาแก๊สสมัยใหม่ที่ทันสมัยมากๆค่ะ ไม่ได้ทำด้วยอิฐอีกต่อไปนะคะ แต่ทำด้วยไฟเบอร์ และวัสดุทนไฟอื่นๆ และขับเคลื่อนด้วยกลไกอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดค่ะ ไม่ต้องใช้แรงงานคนมาช่วยดึงช่วยลากของเข้าเตาอีกต่อไปค่ะ
หลังจากนั้นจะนำเข้าเครื่องขัดที่ใช้หินเซรามิกขนาดเล็ก ขัดให้เนื้อภาชนะละเอียดเรียบเนียน และภาชนะจะถูกส่งต่อไปชุบน้ำเคลือบหรือพ่นเคลือบ เพื่อเพิ่มความมันวาวให้กับผลิตภัณฑ์ ก่อนที่จะถูกส่งเข้าเตาเผาเคลือบเพื่อให้ภาชนะสุกตัว และเคลือบกลายเป็นเนื้อแก้ว จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อแข็งแกร่ง สีขาวมันวาว เมื่อได้ผลิตภัณฑ์แล้วก็จะต้องสุ่มตัวอย่างไปทดสอบความแข็งแกร่งก่อนที่จะนำไปใช้งานได้จริงค่ะ
แล้วหลักๆเลยเราต้องทดสอบอะไรบ้างอะคะ
ก็ทดสอบอันดับแรกก็จะทดสอบเรื่องความแข็งแกร่งของ ware นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ test เรื่องของการทนต่อการใช้งาน เช่น ใช้งานในไมโครเวฟ ใช้งานกับเครื่องล้างจาน
ทำไมถึงต้องทดสอบเรื่องความแข็งแกร่งด้วยคะ
เพราะว่าเวลาไปใช้งานเนี่ย ware มันก็ต้องมีการกระทบกระแทกกัน
การทดสอบความแข็งแกร่งของผลิตภัณฑ์นั้นจะใช้หลักการเหวี่ยงลูกตุ้มไปตามรัศมีความโค้ง โดยมีหน่วยเป็นฟุตปอนด์เทียบเท่ากับระยะห่างและน้ำหนักของลูกตุ้มที่จะกระแทกชนขอบภาชนะค่ะ
นี่คือการทดสอบความแข็งแกร่งอีกหนึ่งแบบค่ะ
เดี๋ยวเขาแตก
เมื่อภาชนะผ่านการทดสอบจนได้ตามมาตรฐานความแข็งแกร่งที่ตั้งเอาไว้ ก็จะถูกนำไปตกแต่งลวดลายเพื่อเพิ่มความสวยงาม และนำเข้าเตาเผาด้วยระบบไฟฟ้าเพื่อหลอมให้สีและภาชนะกลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการตกแต่งลวดลายและนำเข้าเตาเผาครั้งสุดท้ายนะคะ ออกมาก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสีสันสวยงาม พร้อมนำไปใช้งานได้แล้วค่ะ
หลังจากที่ได้เห็นแล้วนะคะว่ากระบวนการผลิตถ้วยจานชามในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นั้นต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูง จนทำให้สามารถผลิตและส่งออกได้ติด1 ใน 5 ของโลก แต่การเดินทางของเครื่องปั้นดินเผายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะยังมีการนำศิลปะเข้ามาเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับงานเครื่องปั้นดินเผานั่นก็คือเบญจรงค์ค่ะ